สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนทำ intro นะครับเพื่อนผมขอให้ทำ intro ให้ ถ้าใครถ้าใครอยากอยากหรือว่าถ้าใครอยากได้ intro ผมก็จะทำให้นะกันนะครับ ก็วิธีทำ intro ง่ายๆ ก็จะทำเหมือนอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเดี๋ยวผมจะบอก โปรแกรมที่ใช้นะครับ นี่ครับก็คือ Legand นะครับ โปรแกรม Legand ต่อไปครับ ก็คือ kinemaster นะครับ ก็แค่นี้ก็ทำก็ทำ intro หรือว่าคุณจะปรับแต่งนี่ก็คือ powerdirector ครับ Di Di Director ครับ ก็ ก็ผมจะทำเป็นสี่แอปด้วยกันนะครับ ขั้นแรกผมก็จะมาสอนสอนทำเป็นแบบแบบต้นแบบของ intro นะครับ ขั้นแรกนะให้คุณเข้าไปให้คุณพิมพ์ชื่อของคุณนะครับ ง่ายๆครับให้พิมพ์ว่า ผมจะพิมพ์ว่า เนี่ยครับ พิมพ์ว่าไอ้ไม่รู้ เนี่ยครับชื่อว่า เนี่ยเพื่อนผมชื่ออันนี้ใช่ไหมครับ G N N Gamer แล้วกันนะครับ ให้ทำให้เพื่อนผมเลยกันเกมเมอร์ครับ ก็ โอเคครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็ G N N Gamer นะครับ นี่คือของเพื่อนผมนะ ไม่ใช่ของผมนะ ทำโอเกมเมอร์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็ได้แล้วเห็นไหมครับ นะคุณจะเป็นยังไงเห็นไหมครับนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ทำไม คุณเอายังไงก็ได้นะครับผมเนี่ยครับเป็นอย่างนี้ครับ G N Gamer หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบผมแบบเนี้ย เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฟึบปั๊บ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าแต่ของผมใช้อันของผมมันใช้อย่างนี้นะครับ เนี่ยผมเป็นอย่างนี้ดูครับนี่ครับ ดูนะ รอรอครับนี่ครับ ก็เนี่ยครับก็พูดได้อย่างนี้นะฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะครับแต่ผมจะทำเป็นแบบนี้นะครับอืม เนี่ยแบบนี้ครับเออใช่ครับก็กดเนี่ยครับมันจะเป็นบันทึกรูปบันทึกภาพ กิฟหมายถึงเป็นเป็นแบบแอนิเมชันมันจะต่อกันไปเลยผมผมขอให้ใช้เป็นบันทึกวิดีโอนะครับ ครับก็รอครับรอให้มันโหลดเสร็จนะครับ ผมขอให้แนะนำให้ให้ทำสองคลิปด้วยกันนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมก็จะมาสอน การทำเป็นภาพ intro แบบสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมขอทำนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รอนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จเลยนะครับ แล้วมันโหลดเสร็จนะครับ รอนะครับ รอให้มันรอให้มันโหลดเสร็จเลยนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จเลย รอให้มันโหลดเสร็จนะครับแล้วก็อีกหนึ่งครับก็คุณก็รอให้มันโหลดเสร็จแล้วนะครับใช่ไหมครับต่อไปครับต่อไปถ้าคุณโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะอยู่ในแกลเลอรี่แล้วคุณก็ผมขอให้คุณเขียนอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ ว่าเมื่อกี้ไม่ต้องเรามาให้ให้โหลดเสร็จก่อนนะครับแต่ผมมาเพราะว่าผมไม่ไม่ทันต้องการแล้วก็พิมพ์ว่า like นะครับ เอ้ย like like and and subscribe นะครับ subscribe ก็ไปครับเรียบร้อยครับคุณได้อย่างนี้ให้คุณเลือกตามทำเมื่อกี้เลยนะครับ ก็โปรแกรมนี้ผมโปรแกรมนี้ผมผมไม่ได้ก็ก็ไปโหลดง่ายๆนะครับไปโหลดตามตาม เพสโตร์ เลยนะครับ พิมพ์ว่า Legend นะครับ Legend ตามที่ผมบอกเนี่ย Legend อย่างนี้นะครับ Legend อย่างเงี้ย Legend ครับก็ นี่ครับ Legend อย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ Legend L E G A N D นะครับก็กับพิมพ์ Legend นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำ part ต่อไปนะครับเดี๋ยว part นี้ก็จบไปก่อนนะครับก็จบนะครับ bye